บัตรสวัสดิการแห่งรัฐล่าสุดวันที่ 23 24 พฤษภาคม 2567 ใครมีบัตรเก่าผ่าน 8 ข้อนี้ครบ มีคนได้เงิน 2,400 บาท ดูก่อนพลาดเงิน นี่คือเรื่องราวล่าสุดเป็นเงินเข้ากับคุณในวันที่ 23 24 พฤษภาคม 67 สำหรับคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และมีบัตรใบเก่าด้วย ก็ง่ายๆครับ ผ่าน 8 ข้อนี้ให้ครบ คุณจะได้เงินนะซึ่งมีคนได้ไปแล้ว 2,400 บาท ซึ่งเงินตรงนี้เนี่ยมันมีให้มาเรื่อยๆนะครับ ซึ่งในรอบนี้ก็ให้เหมือนกันนะ อันนี้เนี่ยก็คือข่าวจริงอย่างแน่นอน 100% นะครับ เป็นข่าวจากภาครัฐ เป็นเรื่องจริงนะ โอเค มาเช็คกัน ง่ายๆครับ เป้าหมายในคลิปนี้ก็คือคุณผ่านให้ครบ 8 ข้อ เอาให้ครบทั้ง 8 ข้อนะ แล้ว ฟังที่ผมอธิบายให้หมด แล้วคุณจะได้เงิน เหมือนคนที่เขาได้มาแล้ว 2,400 บาท ทำไมถึงได้ 2,400 บาทล่ะ แล้วเงินตรงนี้คืออะไรครับ เราพูดเรื่องนี้กันก่อนเลย แล้วก็มาผุนกัน8 ข้อให้ครบ ต้องมี 8 ข้ออะไรบ้างนะครับ เริ่มแรกครับ สำหรับเงิน 2,400 บาทเนี่ย คือมันเกิดมาจากผมทำคลิป ก็คือใครที่มีบัตรเก่าเนี่ยทำมาหลายคลิปละที่ผ่านมานะครับ แล้วก็มีพี่หลายๆท่านนะครับ รวมถึงพี่ท่านนี้ก็คือมาบอกให้ฟังว่ามีเงินเข้าเขา 2,400 บาท เป็นเงินที่อยู่ในบัตรใบเก่า ก็คือมีบัตรเก่านั่นเอง ซึ่งอาจจะเป็นเงินที่สะสมในโครงการต่างๆของภาครัฐ หรือเป็นเงินค่าน้ำค่าไฟ หรือเป็นเงินอื่นๆที่รัฐ ทำนะครับ แล้วให้ก็คือโอนเอามาให้ แล้วไม่ได้กดออกมานะครับ ซึ่งมันเป็นรูปแบบของเงินที่อยู่เป็น e-money ก็คือเงินที่อยู่ในระบบ ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่านั่นเองนะครับ ซึ่งแต่ละคนจะคงค้างไม่เหมือนกัน แต่ในคนนี้เนี่ยก็คือ 2,400 บาท ซึ่งคุณ หากผ่าน 8 ข้อนี้คุณก็มีโอกาสจะได้เงินอาจจะมากกว่า 2,400 หรืออาจจะน้อยกว่า หรืออาจจะเท่ากับ 2,400 เป็นไปได้ทั้งสิ้นนะครับ ขึ้นอยู่กับเงินที่คุณมีอ่ะมาดูกัน 8 ข้อที่คุณต้องมีให้ครบ ข้อที่ 1 ครับ คุณต้องเคยได้สิทธิ์ในกลุ่มของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรเก่า นะครับ คุณต้องเคยได้ หากคุณเป็นกลุ่มที่ไม่เคยได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรเก่า คุณจะไม่ได้ก็คือปัดตกไปเลยนะครับ ต้องผ่านตรงนี้ นี่คือข้อที่ 1 อย่างที่ผมบอกต้องผ่านได้ครบนะครับ นี่ข้อ 1 ต้องมีบัตรเก่า ข้อที่ 2 คุณจะต้องมีเงินค้างที่อยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรเก่า ซึ่งก็ต้องตรวจสอบเงินค้างที่อยู่ในบัตรนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นคำถามที่ท่านสอบถามกันมาเยอะว่าบางทีเนี่ยตรวจแล้วไม่เจอ ถ้าตรวจแล้วไม่เจอก็หมายความว่าคุณไม่มีเงินค้างนะครับ แต่ถ้าตรวจแล้วเจอก็แสดงว่าคุณมีเงินค้างเหมือนพี่ท่านนี้ที่ผมบอกว่าเขาได้ 2,400 เขาตรวจนะครับแล้วมันเจอนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันจากข้อมูลล่าสุดแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยพี่ที่เขา 2,400 เนี่ยเขาตรวจผ่านการโทรศัพท์ไปสอบถามทางเจ้าหน้าที่นะครับที่เบอร์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ที่สอบถามแล้วมันจะขึ้นยอดเช็คยอดเงินได้แล้วมันจะขึ้นว่ากี่บาท ทีนี้เนี่ยระบบตอนนี้เปลี่ยนใหม่นะครับ ซึ่งเป็น การอัปเดตให้ง่ายขึ้นแล้วถ้าเกิดว่าทำตามผมเลยเดี๋ยวทำตามผมวิธีเช็คเงินก็คือคุณเข้าไปเช็คตามนี้นะครับเช็คปุ๊บ คุณก็จะรู้เลยว่ามีเงินเหลือหรือเปล่าถ้าไม่ขึ้นว่ามีเงินเหลือก็ไม่มีถ้าขึ้นว่ามีก็คือมีนะครับระบบ คือเปลี่ยนไปนิดหน่อยก็คือเช็คแบบนี้ซึ่งลิงก์เนี่ยมีการเช็ค2ลิงก์นะครับลิงก์อันแรกเนี่ยคือเข้าตามลิงก์อันแรกก็คือตัวกดเข้าหัวข้อตรวจสอบสิทธิสวัสดิการสังคมนะครับ ก็คือสามารถไปได้เลยแล้วก็อีกลิงก์หนึ่งเข้าไปโดยตรงเลยการตรวจสอบเลยนะครับทีนี้เนี่ยผมจะเอาง่ายสุดก็คือเอาลิงก์ที่2นะครับ ก็คือเป็นตามนี้ก็คือกดเข้าไปลิงก์นี้ พอกดปุ๊บนะครับลิงก์นี้จะพาคุณเข้ามาหน้าตรวจสอบเงินที่ค้างอยู่ในบัตรใบเก่านะครับซึ่งคุณสามารถเช็คได้ว่าคุณมี 2,400 หรือเปล่าหรือมากกว่า 2,400 หรือน้อยกว่า 2,400 หรือจะเป็นหลักพันหลายพันหรือเป็นหลักหมื่น มันไม่ทั้งสิ้นครับเพราะว่าเป็นเงินที่คงค้างอยู่ในบัตรใบเก่าถ้าหลายคนไม่เคยกดออกมามันก็จะอยู่ในตรงนี้แหละครับ ซึ่งพอคุณเข้ามาหน้าตรงลิงก์ที่ผมให้คุณนะครับกดเข้ามาตามผมได้เลยลิงก์นี้เป็นลิงก์ที่ปลอดภัยนะครับลิงก์ที่ถูกต้องเป็นลิงก์ของภาครัฐนะ ก็กดเข้ามาตรงนี้นะครับคุณจะเห็นช่องเลขบัตรประจำตัวประชาชนช่องที่เขาเขียนว่าโปรดระบุเห็นไหม หน้าที่ก็ง่ายๆครับคุณกดไปที่ช่องตรงนี้โปรดระบุแล้วก็กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนของคุณให้ครบนะครับ จากนั้นพอกรอกเสร็จเช็คให้ถูกต้องนะครับให้ถูกต้องตามบัตรประชาชนจากนั้นกดคำว่าตรวจสอบพอกดตรวจสอบเสร็จปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ตรงช่องด้านล่างนะครับของตรงนี้เนี่ย จะมีการบอกว่า คุณมีสิทธิประโยชน์โครงการอะไรนะครับเห็นไหมเขาเขียนว่าตรวจสอบสิทธิสวัสดิการก็หมายความว่าสิทธิประโยชน์ของสวัสดิการรัฐเนี่ยที่คุณได้มันมีอะไรบ้างในนี้คุณก็ต้องหาครับว่า เงินในบัตรใบเก่านะครับถ้ามันมีขึ้นว่าเงิน e-money ที่อยู่ในบัตรใบเก่าแบบนี้หมายความว่าคุณมีเงินที่คงค้างอยู่นะครับซึ่งอย่างที่ผมบอกแต่ละคนจะไม่เท่ากัน บางคนมีมากบางคนมีน้อยแต่ขอให้คุณเช็คตามนี้ก่อนถ้าเช็คแล้วมันมีก็คือมีเช็คไม่มีก็คือไม่มีนะครับอันนี้เคลียร์กันให้ชัดเจนแบบนี้นะครับ นะอันนี้เพราะว่า มันก็คือผ่าน สมมุติว่าคุณผ่านตรงนี้แล้วเรียบร้อยครับข้อที่2คุณผ่าน คือมีเงินค้างไม่ว่าจะจำนวนเท่าไหร่นี่คือเงินที่คุณจะได้นี่คือข้อ2ต่อไปข้อที่3ครับก็คือคุณต้องอยู่ใน กลุ่มที่ได้ทั้งบัตรใบเก่าและบัตรใบใหม่นะครับหากคุณเป็นกลุ่มที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เป็นใบใหม่อย่างเดียวไม่ได้นะคุณต้องมีทั้งใบเก่าและใบใหม่ใบเก่าคือใช้บัตรสวัสดิการในการใช้สิทธิ์ใบใหม่คือใบบัตรที่ใช้ บัตรประชาชนแบบปัจจุบันเนี่ยในการใช้สิทธิ์นั่นเอง ซึ่งต้องมีทั้ง2แบบมีบัตรเก่าแต่ไม่ได้บัตรใหม่ก็ไม่ได้มีบัตรใหม่แต่ไม่ได้บัตรเก่าก็ไม่ได้ต้องได้ทั้งบัตรเก่าและบัตรใหม่ครับนี่คือข้อ3ถ้าคุณเป็นไปตามนี้ก็ผ่านไป3ข้อ ต้องผ่านให้ครบนะครับข้อที่4คือคุณต้องเป็นกลุ่มที่ยืนยันตนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐภายใน26เมษายน67ข้อนี้เนี่ย ไม่ใช่ปัญหาของหลายคนนะครับเพราะว่าหลายคนได้ทำการ ยืนยันตนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมานานแล้วนะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะมีปัญหาเฉพาะกลุ่มคนที่ ยืนยันตนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐช้ากว่าเพื่อนนะครับเรียกได้ว่าเพิ่งอาจจะไปอุทธรณ์ผลแล้วเพิ่งรู้ผลว่าฉันผ่านนะครับแล้วก็ไปยืนยันตน ข้อสำคัญคือคุณเช็คยังไงก็ได้นะว่าให้คุณยืนยันตน ให้ วันสุดท้ายเนี่ยคือ26เมษายน67ถ้าเป็นไปตามนั้น คุณก็จะ เรียกได้ว่า มีข้อนี้ครับ นี่ข้อ4ข้อที่5ครับคุณจะต้องผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนตรงนี้สำคัญมากๆนะครับอันนี้เนี่ยคนพลาดเรื่องตรงนี้กันเยอะต้องผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนให้สำเร็จเรียบร้อย ก็คือภายในวันที่19พฤษภาคม2567ต้องเป็นวันที่19พฤษภาคม2567ด้วยเพราะรัฐเป็นคนกำหนดวันนี้นะครับผมไม่ได้เป็นคนกำหนด ภาครัฐเป็นคนกำหนดออกมาเลยนะครับจากกรมบัญชีกลางนะครับซึ่งเขาได้สรุปวันมาแล้วว่าถ้าเกิดคุณตามนี้ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนสำเร็จเรียบร้อยตามนี้วันที่19พฤษภาคม67เนี่ย คุณทำพอดีนะครับวันสุดท้ายพอดีก็ยังทันนะครับ19พฤษภาคม67นะ ก็จะได้ ต้องเป็นตามนี้ข้อ5ข้อที่6ครับบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนเนี่ย ที่คุณผูกไว้คุณจะผูกธนาคารอะไรก็แล้วแต่ต้องเปิดใช้งานอยู่นะครับอย่าไปเผลอปิดบัญชีนั้นเด็ดขาดถ้าเผลอปิดแล้วต้องไปผูกใหม่ให้เรียบร้อยนะครับนี่ข้อ6นะ แล้วต่อไปข้อที่7วันที่23พฤษภาคม67ก็จะมีเงินเข้าถ้าคุณผ่านมามีครบทั้งนะครับ ผ่านมา6ข้อเนี่ยคุณผ่านมาหมดวันที่7ก็ข้อที่7ก็คือวันที่23พฤษภาคม67ก็จะได้เงินสำหรับคนที่มีผู้ประจำบัตรประจำตัวบัตรประชาชนเนี่ยหลักสุดท้ายเป็น014นะครับ แล้วก็ข้อที่8ข้อที่7ข้อที่8เนี่ยคุณมีข้อใดข้อหนึ่งก็ได้แล้วนะครับข้อที่8คือวันที่24พฤษภาคม67คนที่มีเลขบัตรประจำตัวประชาชนหลักสุดท้ายเป็น5-9ก็จะได้ นี่คือ8ข้อนะครับ คุณก็ต้องผ่านตามที่ผมได้เล่าให้ฟังอย่างข้อ7ข้อ8ผ่านข้อใดข้อหนึ่งก็ถือว่าได้เพราะว่า7กับ8ข้อ7ข้อ8เนี่ยคือวันที่ได้เงิน ถ้าเป็นเลขบัตรประจำตัวประชาชน0ถึง4ก็ได้เร็วหน่อยก็คือ23พฤษภาคม67ถ้าเลขบัตรประจำตัว5ถึง9อันนี้หลักสุดท้ายนะครับ ก็จะได้เงินวันที่24พฤษภาคม67ครับ นี่คือข้อมูลที่นำมาฝากกันข้อสำคัญที่คุณต้องทำก็คือ ยืนยันตน แล้วก็ ยืนยันตนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับที่ธนาคารกรุงไทยออมสินธกส.แล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คือ ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนซึ่งอันนี้เนี่ย สำคัญเพราะว่าจะทำให้คุณรับเงินได้นะครับก็สามารถดูได้วิธีการผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนหลังวิดีโอนี้สามารถไปดูได้นี่คือข้อมูลล่าสุดที่นำมาฝากกันอย่าลืมไปดูคลิปนั้นนะครับผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนด้วย